ตู้ฟักไข่ตราคำหล้าพารวย รุ่นใหม่ล่าสุด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ราคาเท่าไหร่ เรามาดูกันครับ ครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตู้ฟักไข่รุ่นใหม่ของคำหล้าพารวยก็พยายามตัดอะไรสิ่งที่ไม่จำเป็นออกนะครับ เหลือไว้แต่สิ่งที่จำเป็นจริงๆนะครับ เพื่อที่จะลดราคาลงมาให้จับต้องได้นะครับ เรามาดูในเรื่องวิธีการใช้งานกันก่อนนะครับ อันดับแรกเมื่อลูกค้าได้รับสินค้าไปนะครับ ก็ตรวจสอบว่าสินค้ามีอะไรเสียหายไหมนะครับ ก็วิธีการใช้งานแรกเราจะยกตะกร้าออกนะครับ จะเห็นโฟมที่รองตะกร้าอยู่นี่เราติดกาวไว้ให้นะครับ ถ้ามันสึกหรอแล้วก็ลูกค้าพยายามหาหินหรือว่าหาอะไรก็ได้ไม้ที่มีขนาดใกล้เคียงกันมาลองนะครับ เราเปิดออกแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะเติมน้ำใส่นะครับ เพื่อให้ความชื้นของไข่นะครับ ปริมาณของน้ำไม่ได้เกี่ยวกับความชื้นนะครับ ลูกค้าบางท่านอาจเข้าใจผิดว่ายิ่งเติมน้ำมากเป็นการเพิ่มความชื้น ไม่ใช่นะครับ ถ้าถ้าเราถ้าเราเติมน้ำมากเราก็จะนานครั้งได้เติมนะครับ ถ้าเราเติมน้อยเราก็จะได้เติมบ่อยหน่อย คือเติมเท่าไหร่ก็ได้ครับ อย่าให้มาโดนถึงตะกร้า เพราะว่ามันจะโดนไข่และไข่จะไม่ฟักนะครับ ครับผมเมื่อเราเติมน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราเติมน้ำนะครับ ให้นำไข่มาใส่ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ จะสังเกตว่าจะมีสายตรงนี้เป็นสายวัดอุณหภูมิของตู้นะครับ แนะนำให้ควรเอามาอยู่ในตะกร้านะครับ ถ้าอันตรายมากเลยนะครับ ถ้าบังบังเอิญสายมันอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ คือเครื่องมันจะทำงานตลอดเลยนะครับ อุณหภูมิจะสูงเกินและไข่เราก็จะเน่าได้ เพราะเพราะฉะนั้นพยายามสังเกตนะครับ เอาไว้ในกล่อง และให้พยายามอยู่ในตะกร้านะครับ เนี่ยครับ บางทีมันอาจหลุดเข้าไปอยู่ในช่องนี้ก็ ก็ไม่ได้นะครับ และที่สำคัญอย่าอย่าให้โดนน้ำนะครับ อย่าอย่าให้โดนน้ำเด็ดขาด เราก็สมมติมันยาวเกินแล้วก็ปรับตรงนี้นะครับ ก็ดึงเข้า ให้มันสั้นๆลงนะครับ สมมุติว่าเราใส่ไข่แล้วเราก็เสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับ เนี่ยครับ พอเสียบปลั๊กแล้วเครื่องก็จะทำงานนะครับ ไฟไฟไฟก็จะติด พัดลมก็จะหมุนนะครับ พัดลมกับไฟนี่ทำงานพร้อมกันนะครับ เหตุเหตุเหตุผลที่เราให้เอาไข่ใส่ก่อน ไม่ ไม่จำเป็นนะครับว่าต้องเสียบปลั๊กไว้อุ่นเครื่องและเอาไข่ใส่ทีหลังไม่นะครับ เราต้องเอาไข่ใส่ก่อนนะครับ เพื่อที่อุณหภูมิมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น ถ้าเราแบบอุ่นเครื่องไว้แบบนี้แล้วเอาไข่เข้าไปปุ๊บเนี่ย อุณหภูมิมันไข่มันจะโดนอุณหภูมิที่แตกต่างกันนะครับ เชื้ออาจจะมีปัญหาได้ และอีกอย่างก็เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ จากหลอดไฟหรือว่าวงจรไฟฟ้าอะไรอาจผิดพลาด ถ้าเราเสียบปลั๊กก่อนแล้ว เราเอาไข่ใส่ที่หลังเราก็ จะมีความเสี่ยงนะครับ ที่มือจะไปโดนหลอดไฟได้ทำให้เกิดแผลนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเติมน้ำแล้วก็เอาไข่ใส่ก่อนแล้วค่อย ปิดฝาเครื่องแล้วค่อยเสียบปลั๊กเป็น วิธีการสุดท้ายนะครับ แล้วพอเสียบปลั๊กเสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูเครื่องควบคุมอุณหภูมินะครับ ว่ามีปัญหาหรือไม่ วิธีการเช็คเนี่ย แค่กดปุ่มลูกศรขึ้นครับตรงกลาง ถ้าแสดงเลข สามสิบเจ็ดจุดสี่ คือปกติครับ และมาเช็คลูกศรลงนะครับ กดลงไปหนึ่งครั้ง จะแสดงเลข สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด หมายความว่าเครื่องจะเริ่มทำงานตอนอุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดสี่ และตัดการทำงานที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ส่วนความแตกต่างของรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ เราจะเอาเอาปลั๊กไฟตรงนี้ออกนะครับ ที่ใช้ต่อพ่วงกกลูกไก่หรือว่า ต่อพ่วงอีกตู้ ผมว่ามัน ผมว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับ บางท่านอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ ผมก็เลยตัดออกไปนะครับ แล้วก็ต่อตรงพัดลมเข้า เครื่องควบคุมเลยนะครับ ก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิมหมดนะครับ มี แค่ไม่มีหลอดอ่าแค่ไม่มีปลั๊กไฟเฉยๆนะครับ ก็ลดต้นทุนมาก็ลดราคาให้ท่านได้ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบไม่มีเครื่องวัดความชื้นนะครับ นี่ครับ อันนี้มันหน้าฝนความชื้นจะสูงหน่อย สูงเกินเลยแหละ แต่ถ้าเราเปิดเครื่องความชื้นมันก็จะลดลงมานะครับ บาง บางท่านอาจมีคำถามสงสัยนะครับ ว่าความชื้นสำคัญไหมกับตู้ ที่เขาบอกว่าเอ้ยความชื้นต้อง ห้าสิบหกสิบอะไร สำคัญนะครับ สำหรับตู้ใหญ่ๆนะครับ แต่สำหรับของผมนี้ คือน้ำน้ำมันอยู่ข้างล่างอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทั่ว มันก็จะระเหยมาโดนทุกฟองทุกใบเท่ากันหมด แต่ถ้าแบบตู้ใหญ่ๆมีสองชั้นสามชั้นอะไรนั้น เขาต้องมีเครื่องวัดความชื้นนะครับ เพื่อที่จะดูว่าแต่ละชั้นมันความชื้นเท่ากันไหม ถ้าไม่เท่าเขาก็จะมีเครื่องอ่าพ่นหมอกอะไรของเขานะครับ แต่แต่สำหรับตู้ตู้ฟักแบบนี้นะครับ ผมว่าเครื่องเครื่องวัดความชื้นไม่ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นก็เพราะว่าอย่างเหตุผลที่ได้กล่าวไปนะครับ เพราะว่าน้ำมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ เราเติมใส่แล้วมันระเหยมาโดนไข่ทุกฟองเท่ากัน คือเท่าที่ประสบการณ์ฟักมาคือ เครื่องวัดความชื้นนี้มันอ่าผมเอาไว้แค่ดูอุณหภูมิเฉยๆนะครับ คือไม่แบบ อ่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แต่ก็แล้วแต่นะครับสำหรับบางท่านที่อยากได้เราก็จะใส่ไปให้นะครับ ก็เพิ่มราคาขึ้นมา ร้อยเดียวนะครับร้อยหนึ่ง ส่วนพัดลมนะครับ พัดลมบางท่านบอกว่า ไม่ไม่จำเป็นสำหรับตู้ฟักไข่ มันจะทำพัดความชื้นเราหนีอ่า มันก็จริงอยู่นะครับ ว่ามีพัดลมแล้วมันจะดูดเนี่ยครับ ถ้ามีพัดลมแล้วมันจะดูดอากาศข้างนอกเข้ารูตรงนี้นะครับ เห็นไหม เป็นรูมันจะดูดอากาศจากข้างนอกเข้านะครับ อากาศข้างนอกกับข้างในความชื้นแตกต่างกันนะครับ แล้วมันมันจะพัดความชื้นเราออกไป แต่ถามว่าทำไมผมใส่ล่ะ คือ เราสามารถควบคุมได้นะครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันพัดความชื้นออกไปแล้วก็ ปิดรูตรงนี้ไว้ครับ ปิดหาเทปหาอะไรมาปิด ไม่ต้องปิดหมดก็ได้นะครับ และอีกอย่างที่ที่ใส่พัดลมเนี่ย ปัจจัยหลักๆแล้วคือเพื่อเพื่อที่จะ พัดให้ พัดความร้อนจากหลอดไฟให้มันทั่วถึงตู้นะครับ เดี๋ยวผมไม่มีเครื่องวัดให้ดู สมมุติหลอดไฟมันอยู่ตรงกำปั้นผมนะครับ มันจะแผ่ความร้อนออกมารอบๆรัศมีมันนะครับ ไอ้ตรงกลางนี้มันจะร้อนมากเลย แต่ตรงนี้มันจะไม่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ คืออุณหภูมิมันไม่ทั่วถึงกันนะครับ สมมติหลอดไฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะใช้พัดลมเนี่ยแหละครับ พัดกระจายให้ความร้อนมันฟุ้งอยู่ในกล่องเราให้ไหมให้มันสมดุลกันที่สุดนะครับ อุณหภูมิ คือถ้าไม่ติดพัดลมเนี่ย ไข่จงไข่ตรงนี้ มันมันจะร้อนเกินมันอาจจะไม่ฟัก แต่ไข่ตรงนี้อาจอาจ มันก็อาจจะเย็นเกินไป มันก็ทำให้อุณหภูมิไม่ถึง อาจจะไม่ฟัก จะฟักแค่ไข่ตรงนี้ คือ มันจะทำให้ประประสิทธิภาพของกล่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ของตู้ฟักไข่เรา เราก็เลยจำเป็นมากเลยนะครับ ที่จะต้องมีพัดลม แต่บางท่าน เกรงกลัวเรื่องความชื้น คือ ความชื้นนี่ผมไม่อยากให้ทุกท่านซีเรียสมากมากเท่าไหร่นะครับ คือขอแค่มีน้ำข้างในยังไงไข่ก็ฟัก เท่าที่ประสบการณ์ที่ฟักมานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยตัดเครื่องวัดความชื้นออก แต่ก็ ก็ว่าเลยครับ ก็แล้วแต่บางคนนะครับ ผมก็เลยมีสองรุ่นให้เลือกนะครับ มีเครื่อง เครื่องวัดความชื้นกับไม่มีเครื่องวัดความชื้นนะครับ ในส่วนของราคานะครับ ไอ้ที่มีเครื่องวัดความชื้นจะราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สำหรับโอนเงินนะครับ เก็บปลายทางบวกเพิ่มอีก สามสิบ บาทนะครับ ส่วนที่ไม่มีเครื่องวัดความชื้นจะราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับโอนเงิน เก็บปลายทางบวกเพิ่ม สามสิบ บาทนะครับ ส่วนบริเวณที่ควรวางตู้ฟักไข่จะเป็นในบ้านนะครับจะดี ปริมาณไข่ที่ฟักได้ถ้าเป็นไข่ไก่จะประมาณห้าสิบฟองนะครับ ถ้าเป็นไข่นกกระทาจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบฟองนะครับ จะสังเกตว่าตู้ฟักไข่ตราคำหล่าพารวยของเรานะครับ พวกแผงวงจรหลอดไฟพัดลมอะไรจะติดไว้กับฝานะครับ ทั้งนี้เราคำนึงถึงความสะอาดนะครับ ถ้าบางรุ่นบางยี่ห้อที่มีแผงวงจรหลอดไฟหรือพัดลม อยู่ติดกับกล่องนะครับ หรือว่าอยู่ใต้ไข่อะไรอย่างนี้ เวลาจะเวลาที่ไข่ฟักออกมาจะมีรกหรือเศษ เยื่อหุ้มไข่ติดมาด้วยนะครับ แล้วมันก็จะแห้งเหม็นอยู่นั่นมันก็จะโดนพวกแผงวงจรพัดลมหรือหลอดไฟอะไร ทำให้อายุการใช้งานมันสั้นลงนะครับ ทั้งนี้ตู้ฟักไข่ตราคำหล่าพารวยของเราคำนึงถึงจุดนี้นะครับเลยได้ เอาพวกแผงวงจร หลอดไฟพัดลมอะไรขึ้นมาไว้ข้างบนฝานะครับ เวลาจะล้างทำความสะอาดก็แค่ ถอดฝาออกเก็บไว้แล้วก็ไปล้างที่กล่องมันนะครับ แนะนำล้างล้างกล่องเดือนละครั้งนะครับ ตู้ฟักไข่นี้เหมาะกับใครบ้างนะครับหนึ่งเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ที่กำลังจะหัดใช้ตู้ฟักไข่ ก็มาซื้อรุ่นนี้ไปลองใช้ดูก่อนนะครับ ผมมือใหม่นี่ผมไม่อยากแนะนำให้ใช้รุ่นอัตโนมัติสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมีอะไรที่สลับซับซ้อนแล้วก็ บางคนอาจไว้ใจในกล่องอัตโนมัติ บางบางทีอาจ อาจไม่ไม่ไม่ค่อยมาดูแลใส่ใจมันบ่อยนะครับ คือคิดว่ามันเป็นอัตโนมัติแล้วก็ฟักแล้วก็ปล่อยไว้เลยถึงวันก็มาดู คือบางทีมันอาจไม่ได้นะครับ อยากให้ลอง ใช้ตู้กับมือก่อนนะครับ มือใหม่เพื่อเรียนรู้อะไร หลายๆอย่างก่อนนะครับ ค่อยไป ใช้รุ่นอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าเพราะว่ารุ่นกลับมือนี้เราต้องอ่ามา กลับไข่ทุกวันใช่ไหมครับ เช้าเย็นแล้วก็ มีเวลาได้มาดูเผื่อเกิดข้อผิดพลาดอะไรเราก็จะได้แก้ไขได้นะครับ อย่างเช่นหลอดฟงหลอดไฟขาดไหมอะไรนะครับ ถ้าแบบเราใช้ตู้อัตโนมัติเราก็ บางทีไม่ได้มาดูนะครับ ก็คิดว่ามันจะออก แต่มันอาจเกิดข้อผิดพลาดตู้อาจเสียพัดลมไม่หมุนหรือ ฮีตเตอร์พังอะไรเราก็ ไม่รู้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอัตโนมัตินะครับ เลยเลยอยากแนะนำให้มือใหม่ใช้รุ่นกลับมือก่อนนะครับ สองนะครับสำหรับผู้ที่เลี้ยงไก่แจ้สวยงาม ไก่ต๊อกไก่งวง แล้วก็เป็ดนะครับ บางบางท่านอาจมีปัญหาแม่มันไม่ฟักไข่นะครับ ก็ มาซื้อตู้ฟักไข่ไปฟักแทนได้ครับ สามสำหรับผู้ที่เลี้ยงไก่ชนนะครับ ที่ต้องการจะผลิตลูกไก่เยอะๆเร็วๆนะครับ เราก็จะ ใช้ตู้ฟักไข่นะครับ โดยที่เราก็จะผสม ออยู่ในคอกผสมใช่ไหมครับ เราก็จะเก็บไข่ออกมาไม่ให้แม่ไก่มันได้ฟักนะครับ ไก่เขาก็จะไข่เรื่อยๆ แล้วก็จะผสมพันธุ์ได้เรื่อยๆนะครับ ได้ไข่เยอะ จะได้พัฒนาสายพันธุ์ได้รวดเร็วนะครับ ครับผมสุดท้ายนี้ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ